กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม gg movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้า ตอนที่ หกสิบห้า นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นได้มาพบเจอนะครับกับชายปริศนาที่บนหอคอยไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหล่าศิษย์คนอื่นๆนั้นก็กำลังต่างพากันลุ้นไปเลยนะครับผมว่าและพระเอกนั้นจะสามารถผ่านหอคอยชั้นสุดท้ายมาได้หรือเปล่ากันนะ แต่เพื่อนของพระเอกคนหนึ่ง อย่างเช่นสมวิเศษเนี่ยนะครับ นางก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่คนเดียวเลย ที่กลับบอกไปเลยว่าชิ้นนั้น นี่เจ้าก็เก่งมากจริงๆเลยล่ะนะ ราวกับว่านางนะครับก็จะรู้ว่าพระเอกนั้นก็สามารถผ่านมาได้แล้ว และทันใดนั้นเองที่พระเอกนะครับก็เลยได้โผล่กลับออกมาที่ด้านนอกหอคอยไปจนได้ ซึ่งนั่นมันก็หมายความเลยเนี่ยนะครับ ว่าพระเอกนั้นก็ทำสำเร็จแล้ว เขาก็สามารถผ่านบททดสอบมาได้ และก็ได้ล่วงรู้ความลับของหอคอยชั้นสุดท้าย ประจำสำนักวู่หยวนแห่งนี้มาได้แล้ว และจากนั้นปรมาจารย์ของพระเอก นานก็จึงเดินมาบอกไปนะครับผมว่า ฉินหนานเอาละและมันก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับไปที่สำนักของเราแล้วล่ะนะ และจากนั้นนะครับมันก็มีเสียงประกาศไปเลยอีกว่าพิธีของสำนักวู่หยวนนั้นมันก็จบสิ้นลงไปแล้วนะครับ ทำให้สำนักแห่งนี้มันก็จะถูกปิดตัวลงในทันที และมันก็จมหายลงไปในน้ำ เตรียมพร้อมที่จะเปิดใหม่ในอีกสามปีข้างหน้า ซึ่งมันนะครับผมก็ส่งผลทำให้เหล่าศิษย์คนอื่นๆนั้นก็ต่างมีความเศร้าหมองกันไปตามๆกันเลยที่พวกเขานั้นก็พลาดโอกาสที่จะได้มารับรู้ความลับแห่งหอคอยนี้ แต่ทว่าทันใดนั้นเองที่พวกสำนักอื่นนะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่พอใจกับพระเอกสักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นก็เป็นถึงสำนักที่มีความยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ก็มีอำนาจเยอะนะครับ และก็จะไม่ยอมปล่อยให้พระเอกของเราหนีไปจากที่แห่งนี้แบบง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าทันใดนั้นเองหญิงสาวที่นางก็เป็นคนที่มาจากหอการค้าชื่อดัง นางก็กลับได้พูดคุยกับพระเอก ไปต่อเลยว่าถ้าหากพระเอกของเรานั้นยอมบอกความลับให้กับนางแต่รับรู้ไปแล้วแล้วก็ นางนะครับก็อาจจะสามารถช่วยให้พระเอกนั้นหลุดพ้นรอดพ้นไปจากสถานการณ์ที่คับขันในครั้งนี้ไปได้ก็เป็นแน่ และต่อมานะครับปรมาจารย์จากสำนักเฟยเจียงเนี่ยเขาก็บอกกับพระเอกไปนะครับว่าฉินหนานเจ้าก็จงบอกข้ามาเถอะน่าและเราน่ะก็จะไม่เอาเรื่องเจ้าแต่อย่างใดเลยก็ได้นะเป็นเพราะว่าเจ้านะเป็นคนที่ได้เข้ามาฟังความลับนั่นไปแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะหรอกหรือ และมันก็ทำให้หอคอยนั่นหายไปด้วยทำให้พวกเราทุกคนก็หมดสิทธิ์แต่พระเอกนั้นก็จึงตอบกลับอาจารย์ไปเลยนะครับว่าข้าน่ะได้ขึ้นไปบนหอคอยชั้นที่ห้ามาแล้วก็จริงแต่ว่าข้านะก็ไม่ได้รับรู้ความลับอะไรใดๆจากที่นั่นมาทั้งนั้นแหละอาจารย์และสิ่งเดียวที่ข้านั้นได้รับมาก็ดูเหมือนกับว่าจะมีแต่ลางร้ายที่ตามตัวข้ามาก็เท่านั้นเอง ซึ่งหลังพระเอกพูดจบมันเนี่ยก็แน่นอนเลยนะครับผมว่าคำพูดของพระเอกนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เหล่าปรมาจารย์จากเฟยเจียงนั้นก็ไม่พอใจนะครับแล้วก็ไม่เชื่อ และหาว่าพระเอกเนี่ยเขาจะต้องโกหกพวกเขาแน่ๆ เป็นเพราะว่าการที่จะเก็บความลับนั้นมันก็เป็นเรื่องที่พระเอกต้องการอยู่แล้วต้องการที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวอย่างแน่นอนและแล้วนะครับผมเขาก็กำลังที่จะเข้ามาเปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนี้บอกต่อไปเลยอีกนะครับว่าและความลับนั่นน่ะข้าก็จะนำมันไปเปิดเผยบอกกับเหล่าเซียนทั้งหลายทั่วโลกและถ้าหากทำแบบนั้นนะมันก็ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่หรือ และทันใดนั้นเองนะครับที่ยายเฒ่าที่นางก็เป็นคนที่มาจากหอการค้าชื่อดัง นางก็ไม่รอช้านะครับทำการขัดคำสั่งจากหัวหน้าของนาง นางจึงพุ่งตัวเข้ามาและทำการโจมตีมาที่พระเอกด้วยความรวดเร็ว โทษฐานที่พระเอกนะครับไม่ยอมเปิดเผยความลับกับเจ้านายของนางนั่นเองและจากนั้นฉากก็จะตัดมา ไปที่อดีตเมื่อห้านาทีก่อน ในตอนที่พระเอกนั้นเขานะครับได้ขึ้นมาเลยที่ หอคอยชั้นสุดท้ายไปจนได้ และพระเอกได้มาเจอเข้ากับชายปริศนาผมสีขาวผู้หนึ่ง ซึ่งตัวเขานั้นก็บอกกับพระเอกไปเลยนะครับว่าในที่สุดเจ้าก็มาถึงที่นี่สักทีหนึ่งตัวข้าเนี่ยก็รอเจ้ามาเป็นเวลานานมากๆและพระเอกนั้นก็งงอย่างมากนะครับว่าเขาคนนี้ก็เป็นใคร และทันใดนั้นเองที่จิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามในกาย ของพระเอกนั้นมันก็ถูกปลุกและทำให้ปรากฏขึ้นมา และพระเอกเขาก็จึงถามต่อไปเลยว่าศิษย์พี่ท่านน่ะก็รู้จักกับจิตวิญญาณเทพเจ้าสงครามเช่นนั้นด้วยอย่างนั้นน่ะหลอกหลอ ซึ่งชายผมสีขาวนั้นก็บอกต่อไปนะครับว่าถูกต้อง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากเลยล่ะนะเป็นเพราะว่าเทพสงครามนั้นในอดีตเนี่ยก็เคยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เขานั้นก็กลับได้กลายมาเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของดวงวิญญาณมันก็เท่านั้นเอง และพระเอกนะครับก็เลยได้เดินมานั่งดื่มชาที่ศิษย์พี่เขาก็เป็นคนรินให้นะครับและพระเอกก็ตอบกลับไปเลยว่ามันก็เป็นแบบนี้เองเหรอศิษย์พี่ และทันใดนั้นเอง ที่พระเอกนะครับก็พบว่าตัวเขาจู่ๆก็ต้องมาล่วงตกไปสู่ที่อีกมิติหนึ่งในทันทีเมื่อยามที่เขาได้ดื่มชาของศิษย์พี่เข้าไป และศิษย์พี่ก็ถามกับพระเอกไปว่าเมื่อตะกี้นี้เจ้าก็มองเห็นอะไรในนั้นบ้างหรือไม่ พระเอกของเรานะครับผมก็ตอบกลับไปว่าข้านะก็ได้เห็นการต่อสู้ของใครบางคนมันเป็นการพังทลายพังพินาศและนอกจากนั้นมันก็มีแสงอะไรบางอย่างได้พลันปรากฏขึ้นมาอีกด้วยซึ่งมีใครบางคนที่เขาก็อาศัยอยู่ในแสงนั่นแต่ทว่าตัวข้าเองน่ะก็เห็นไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ว่าเขาเป็นใคร และศิษย์พี่นะครับก็พูดต่อว่าชาที่ข้าได้เทให้เจ้าดื่มไปนั้นมันก็จะสามารถช่วยกระตุ้นเศษเสี้ยวความทรงจำของดวงวิญญาณของเจ้าไปได้ยังไงกันล่ะ และเมื่อเจ้าได้ถูกกระตุ้นไปเรียบร้อยแล้วจากนี้เป็นต้นไป วิญญาณเจ้าก็จะนำพาให้ตัวเจ้านั้นได้มาพบเจอ กับพลังก้นบึ้ง ที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้ายังไงกันล่ะ พระเอกนะครับผมถามไปต่อเลยว่าศิษย์พี่นั่นมันก็หมายความว่ายังไงกันแน่ล่ะหรือว่าในวันนี้ข้านั้นจะยังไม่ได้รับรู้ความลับของหอคอยชั้นสุดท้ายประจำสำนักวู่หยวนอย่างนั้นน่ะหรอ กว่าจะเอาชนะมาได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะศิษย์พี่ และศิษย์พี่นะครับก็จึงตอบกลับ ไปว่าความลับแห่งสวรรค์เนี่ยนะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายมากนักหรอกมันก็ต้องการโชคชะตาที่แข็งแกร่ง มากพอที่จะมาแบกรับมันเอาไว้เป็นการรองรับชะตากรรมความกระหายของโลกใบนี้ยังไงล่ะ และมันเนี่ยก็เป็นบททดสอบที่มันก็คุ้มค่าอย่างมากไม่ใช่อย่างนั้นนะหรือ และในวันหนึ่งเมื่อเจ้าพร้อมมากยิ่งกว่านี้ข้านะก็จะเป็นคนออกเดินทางตามหาตัวเจ้าเองนะศิษย์น้องซึ่งพระเอกนะครับก็งงแต่ว่าเขาก็ผิดหวังและก็เศร้าอยู่แบบเล็กน้อยก่อนที่พระเอกก็จะถูกส่งตัวกลับออกมาที่ด้านนอกไปแบบมือเปล่าเลยนั่นเอง จากนั้นนะครับฉากก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเพื่อนของพระเอกอย่างเช่นสมวิเศษ นางเนี่ยนะครับก็เลยทำการงัดพลังในขั้นสูงสุดของตนเอง ให้ออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเข้าปะทะกับยายเฒ่าจากหอการค้าในทันที ซึ่งพลังของเจ้าหญิงสมวิเศษ มันก็มีมากมายมหาศาลมากอยู่แล้ว และเมื่อนางได้เข้ามาปะทะกับปรมาจารย์ผู้เก่งกาจ มันก็ส่งผลทำให้พลังนั่นนะครับทำให้เกิดแรงระเบิดและทุกคน นั้นก็ต่างพากันตกใจไปตามๆกัน ต่อมานะครับผมยายเฒ่า นางก็ถึงขั้นลอยกระเด็นไปไกลมาก และก่อนที่นางก็จะได้รับรู้ความเป็นจริงไปแล้วเนี่ยนะครับว่าเพื่อนของพระเอกสมวิเศษเนี่ยนางก็ไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ เป็นคนที่มีพลังที่แข็งแกร่ง ยายเฒ่านางจึงบอกต่อไป ว่ามันก็เป็นอย่างที่ข้านั้นได้คาดการเอาไว้แบบไม่มีผิดเลยล่ะนะ และเจ้านะก็เป็นผู้อาวุโส ที่ทรงเกียรติทรงพลังจากสำนักส่วนหลิง แบบนั้นจริงๆด้วยใช่หรือไม่ สามารถที่จะมีพลังในขั้นจักรพรรดิได้ ตั้งแต่ที่เจ้าก็มีอายุเพียงน้อยนิด เห็นทีว่าข้าผู้นี้ก็คง จะเสียมารยาทกับเจ้าไปหน่อยเสียแล้วล่ะ เพื่อนของพระเอกนะครับจึงยิ้ม และตอบกลับยายเฒ่าไปเลยว่า ใครก็ตามที่บังอาจมาแตะต้อง ฉินหนานแล้วเราก็นะ และเขาคนนั้นก็จะต้องเจอดีไปอย่างแน่นอน ซึ่งทันใดนั้นเองนะครับผม ที่หญิงสาวที่มาจากหอการค้า นางเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะดูออก ถึงจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียว ของเพื่อนพระเอกนั่นเอง นางจึงพูดไปต่อเลยนะครับว่าเจ้าน่ะ ชอบกินยาวิเศษกับไวน์เช่นนั้นใช่หรือไม่กัน และหากว่าเจ้าสามารถเกลี้ยกล่อมฉินหนาน ให้ยอมบอกความลับในหอคอย มาให้กับข้าคนนี้ ไปได้แล้วแล้วก็นะ และข้าเนี่ยก็จะยอมมอบยาวิเศษของหอการค้าของเรา ให้กับเจ้าไปเลยแบบเป็นจำนวนมหาศาลก็ได้ ซึ่งเจ้าหญิงสมวิเศษ นางนะครับเมื่อได้ฟัง นั้นก็ถึงกับตาลุกวาวอย่างมาก เป็นเพราะว่าเธอนั้นก็ชอบกินยาวิเศษแบบมากๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ และพระเอกที่ได้เห็นไปก็ถึงกับต้องเอามือมากุมขมับ พระเอกก็คิดในใจและรับรู้ว่ามันจะต้องแย่แน่ๆ ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้ต่อไป เป็นเพราะว่าสมวิเศษ นางก็จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อมาแลกกับยาวิเศษให้จงได้ นางนั้นอาจที่จะถูกชักจูงไปได้อย่างง่ายดายเป็นเพราะ ว่าอีกฝ่ายก็ดันมารู้จุดอ่อนข้อนี้ของนางไป แต่ถ้าว่าสมวิเศษนางก็ยังสามารถที่จะดึงสติของตัวเองกลับมาได้ และตอบกลับไปเพียงแค่ว่าข้าน่ะชอบไวน์กับยาวิเศษมากก็จริงแต่ว่าข้าเองนั้นย่อมไม่สามารถมาทรยศทาสผู้ซื่อสัตย์ของข้าอย่างเช่นชินนานไปได้หรอกนะยายเฒ่าและดังนั้นแล้วข้าก็จะขอปฏิเสธคำชวนของพวกท่านก็แล้วกัน ซึ่งจากนั้นสาวจากหอการค้านะครับเธอนั้นก็ดูเหมือนกับว่าจะเศร้าใจ และถอดใจไปเรียบร้อยแล้วบอกกับพระเอกไปต่อเลยว่า ถ้าหากพวกเจ้ายืนกรานเช่นนั้นไปแล้วล่ะก็และข้าเองนะก็คงจะต้องขอทำใจจะกลับตัวไปที่สำนักหอการค้าของข้าก่อนก็แล้วกันแต่ว่าก่อนข้ากลับไปเนี่ยก็จะมอบของอะไรบางอย่างให้กับเจ้าไปด้วยละกันน่ะนะและจากนั้นยายเฒ่านะครับก็ได้แอบใช้พลังอะไรบางอย่างในการลอบโจมตีมาที่พระเอกและติดสัญลักษณ์มาที่ตัวของพระเอกไปอีกด้วย จากนั้นก่อนที่หญิงสาวกับยายเฒ่านั้นก็จะเดินทางจากไปนางก็ยังหันมาบอกกับพระเอกว่าถ้าหากเจ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาก็เดินทางมาหาข้าคนนี้ได้แบบทุกเมื่อเลยล่ะนะเพื่อที่จะมาทำการแลกเปลี่ยนด้วยกัน และนางนะครับก็เลยมอบของขวัญมาให้ตามที่สัญญาเอาไว้สำหรับการที่ยายเฒ่าพวกพ้องของนางนะครับก็มาทำตัวเสียมารยาทกับพวกพระเอกไปเมื่อตะกี้นี้ และต่อมาสมวิเศษนะครับผมนางก็จึงถามต่อว่าแล้วพวกเจ้าทุกคนน่ะมีใครอีกหรือไม่ที่คิดที่จะมามีเรื่องกับชินหนานเพื่อนของข้าซึ่งทุกคนนะครับก็ต่างหวาดกลัวและไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากอะไรใดๆและไม่เดินเข้ามานะครับและบอกว่าพวกเราก็จะขอกลับไปยังสำนักของตัวเองไปเดี๋ยวนี้เลยก็แล้วกันนะนะ ซึ่งถึงแม้ว่าคนเหล่านี้นะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจพระเอกของเรามากสักเท่าไหร่แต่ว่าพวกเขา นั้นก็ทำอะไรมากมายไปกว่านี้ไม่ได้ จากนั้นซูเอ๋อนะครับเธอ นางก็เหมือนกับว่าจะรู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อนางก็ต้องมารับรู้ ไปแล้วนะครับว่าเธอนั้นจะต้องมาจากกับพระเอกไปซะแล้ว และจากนี้ไปมันก็คงจะไม่มีพระเอกมาคอยปกป้องเธอเหมือนยามอยู่ที่สำนักวู่หยวนแห่งนี้อีกแล้วเนี่ยนะครับ และเมื่อเธอได้กลับไปยังที่สำนักสตรีเธอก็คงจะรู้สึกว่างเปล่า เป็นเพราะว่าที่นั่นมันก็มีคนไม่ดีอยู่เยอะแยะมากมายที่หวังจะมาปองร้ายกับเธอ และต่อมาสมวิเศษนะครับนางก็เลยเกิดอาการเป็นลม ขึ้นมาอย่างฉับพลัน และพระเอกเขาก็เข้ามาโอบอุ้มและรับตัวนางเอาไว้ได้ทัน และนางก็เลยเป็นลมไป เป็นเพราะว่าได้ใช้พลังไปแบบมากมายมหาศาล แถมนอกจากนั้น นางก็ยังเพิ่งจะเพิ่มระดับพลังของตัวเองขึ้นมาอย่างมาก รวดเร็วมากจนเกินไป เป็นผลมาจากยาวิเศษ ที่พระเอกเป็นคนหาให้นางนั่นแหละนะครับ และจากนั้นฉากต่อมาเนี่ย พระเอกเขาก็เลยพาโสมวิเศษเพื่อมาหาปรมาจารย์ของเขาในทันที และอาจารย์ก็บอกต่อไปอีกว่าร่างกายของนางนั้นก็ได้กลับเข้าสู่สภาวะสมดุลไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่อาจารย์นะครับก็ทำการฝังเข็มให้ และถึงแม้ว่าโครงสร้างร่างกายของนางมันเนี่ยนะครับก็จะดูแตกต่างจากคนปกติทั่วไปมาก แต่ว่านางก็จะกลับมาหายดีในเร็ววันได้อย่างแน่นอนอาจารย์ก็เชื่อแบบนั้น ซึ่งพระเอกที่ได้ฟังนะครับเขาก็โล่งใจ และจึงได้มากล่าวขอบคุณต่ออาจารย์ของเขา บอกไปเลยว่าข้าจะหาทางมาตอบแทนท่านอาจารย์ อย่างแน่นอนเลยล่ะนะ และทันใดนั้นเองที่มันนะครับก็มีสี่ผู้พิทักษ์แห่งสวนหลิงได้ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาก็เดินทางมาที่นี่ ซึ่งอาจารย์ของพระเอกนั้นก็เลยได้เอ่ยถามกับพวกเขาไปเลยนะครับว่าพวกเจ้าทั้งสี่คนเดินทางมาที่นี่ก็มีธุระอะไรกันแน่ล่ะ และพวกเขานั้นก็ตอบกลับเลยนะครับว่ามาหาพระเอกไปตามคำสั่งของเจ้าสำนักของพวกเขา เป็นเพราะว่าเขานะครับก็อยากที่จะรับรู้ถึงความลับของหอคอยประจำสำนักวู่หยวนด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าพระเอกของเราก็ตอบกลับไปแบบตรงๆเลยนะครับว่าแม้แต่ตัวเขานั้นก็ยังไม่ได้ฟังความลับอะไรมาจากที่นั่นเลย เหมือนกับอาจารย์ทุกคนนั่นแหละ และความลับนั่นมันก็จะถูกเปิดเผยก็ต่อเมื่อ กาลเวลานะครับมันได้ผ่านไปแล้ว และทั้งสี่คนนี้ก็จึงบอกกับพระเอกไปว่าฉินหนานเรานะปฏิบัติตัวกับเจ้าแบบด้วยดีมาเสมอเลยนะ และเหตุใดกันล่ะ เจ้าถึงไม่ยอมบอกความลับให้กับพวกเราไปบ้าง แต่ว่าทันใดนั้นเองที่อาจารย์ของพระเอกนะครับ ก็เข้ามาปกป้องพระเอกเอาไว้ แล้วก็บอกต่อไปอีกว่า พวกเจ้าทั้งสี่คนน่ะ จงเดินทางกลับไปกันได้แล้ว และถ้าหากว่าเจ้านั้นก็ยังมีความเคารพต่อตัวข้าผู้นี้อยู่ก็จงกลับไปซะ ถ้าหากว่าเจ้าสำนักนั้นอยากที่จะรับรู้ความนี้ด้วยตัวเองไปแล้วล่ะก็ ก็ให้เขามาถามชินหนานด้วยตัวเองไปมันก็น่าจะดีกว่า และอาจารย์นะครับก็เข้ามา บอกกับพระเอกไปต่ออีกนะครับว่าที่สำนักของเรานั้นมันก็คงที่จะเกิดความวุ่นวายแบบนี้ แบบอีกต่อไปสักพักนึงเลยล่ะ และเขานะครับก็จัดเตรียมที่พัก เอาไว้ให้กับพระเอกเรียบร้อย ให้พระเอกของเรานั้นได้ย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ซึ่งมันก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนตัวของพระเอก ก็จึงตอบกลับอาจารย์ไป บอกว่าท่านอาจารย์ข้านะก็ต้องขอขอบคุณท่านมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลย และว่าแต่ว่านะ ตัวท่านเอง นั้นก็ไม่อยากที่จะรับรู้ความลับของหอคอยนั่นอย่างนั้นน่ะหรอซึ่งอาจารย์นะครับผมก็จึงได้หัวเราะออกมา พูดต่อไปว่าข้านะก็แก่แล้วนะชิ้นนั้นและไม่อยากที่จะมารับรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้นักหรอก เป็นเจ้าต่างหากล่ะที่ต้องมาเป็นฝ่ายดูแลตัวของตัวเองให้ดี และหมั่นฝึกฝนเคล็ดวิชาโบราณตามที่ข้าได้บอกกับเจ้าเอาไว้ และจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดกลับมาไปที่ก่อนหน้านี้ตอนที่สมวิเศษเพื่อนพระเอก นางก็กำลังจะออกเดินทางไปที่ยังสำนักวู่หยวน และอาจารย์นะครับก็จึงกล่าวกับนางไปเลยว่าตัวเขานั้นก็มีความฝันอย่างหนึ่งเขานะครับก็อยากที่จะมีลูกศิษย์ที่เก่งกาจมากยิ่งกว่าตัวของเขา และพระเอกนั้นก็เป็นคนเดียวที่ดูเหมือนว่าจะเป็นศิษย์ที่สามารถทำเรื่องแบบนั้นได้ ทำให้พระเอกก็เปรียบเสมือนกับความหวังของอาจารย์ อาจารย์นะครับก็เชื่อมั่นไปแบบนั้นด้วย และเป็นเพราะแบบนั้นตัวอาจารย์นะครับก็จะขอฝากให้สมวิเศษนั้นแต่ตามมาคอยดูแลพระเอกให้เป็นอย่างดีด้วยเนี่ยนะครับ เมื่อพวกเขานั้นต้องออกเดินทางไปที่วู่หยวน และที่แห่งนั้นอาจารย์ก็เชื่อว่าจะต้องเต็มไปด้วยภัยอันตราย อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยก็จึงตอบกลับไป ว่าเธอนั้นก็จะไม่ยอมปล่อยให้มีคนได้ล้มตายไปต่อหน้าต่อตาของนางไปอยู่แล้วเพราะว่ามันก็คือนิสัยติดตัว ของนางเลยนะครับแต่ว่านางก็บอกไปเลยว่าท่านอาจารย์โปรดอย่าเข้าใจผิดไว้ล่ะเป็นเพราะว่ายังไงซะข้าเองนางก็ต้องการของวิเศษเป็นสิ่งของตอบแทนไปด้วยสำหรับการที่ข้าจะคอยมาคุ้มกันชิ้นนั้นให้และข้าก็ขอมันไปแบบฟรีๆทุกเดือนด้วยนะนะอาจารย์ และต่อมานะครับพระเอกนางก็ได้ย้ายที่อยู่ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยและเขาก็มาอาศัยไปอยู่เลยนะครับที่ระดับชั้นที่สูงขึ้น ซึ่งในขณะที่พระเอกนั้นก็กำลังยืนอยู่กับศิษย์พี่ไปหึง และทันใดนั้นมันก็มีคนมาตะโกนบอกรักพระเอกมากมายนะครับที่นี่ เป็นเพราะว่าในตอนนี้พระเอกนั้นก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับในสำนักซุนหลิง แถมที่ที่พระเอกอยู่มันก็เป็นสถานที่ที่พิเศษมาก นอกจากนั้นศิษย์พี่ไปเหิงก็ยังบอกต่อว่าตอนนี้เจ้านะเป็นที่นิยมและเป็นคนดังของสำนักของพวกเราอย่างมาก และพระเอกก็ทำการมอบของขวัญเป็นยาห้าหยวนนะครับให้กับศิษย์พี่ พร้อมพลางบอกว่าข้าขอบคุณมากเลยนะศิษย์พี่ไปเหิงสำหรับทุกอย่างเลย ซึ่งศิษย์พี่เนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องอึ้งแบบเป็นอย่างมากเป็นเพราะว่ายาอันนี้นะครับมันก็มีราคาที่สุดแสนจะแพง ทำให้ตัวเขานั้นก็คิดในใจไปเลยว่าข้าเนี่ยนะก็คิดไม่ผิดเลยจริงๆที่อุตส่าห์ยอมตามศิษย์น้องชินนานไปแบบทุกที่เลยก็ว่าได้ ซึ่งศิษย์พี่ไปหึงเขาเนี่ยนะครับก็ดีใจมาก จนถึงขั้นที่ตัวลอยไปมาเลยทีเดียว และเขาก็คิดในใจ ว่าข้านาก็จะตามชินนานไปแบบนี้เรื่อยๆนี่แหละ รับรองเลยว่าข้าก็จะต้องได้รับของดีมาแบบอีกเพียบอย่างแน่นอนเลยล่ะ และจากนั้นตัวข้าก็จะมีระดับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น และได้กลายมาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แบบศิษย์น้องฉินหนานได้แน่นอน และจากนั้นพระเอกนะครับก็จึงมอบ ยาห้าหยวนอีกอันหนึ่งไปให้พร้อมกับบอกว่าข้าน่ะฝากมันไปเพื่อให้กับศิษย์พี่เซียวเหลิงกับศิษย์พี่ฉือหยุนด้วยแบบนั้นจะได้หรือเปล่าล่ะพอดีว่าข้านั้นก็มีธุระอย่างอื่นที่ต้องไปทำก่อน ซึ่งศิษย์พี่ไปหึงนั้นก็น้อมรับนะครับและยิ้มไป ตอบกลับนะครับผมว่าได้เลยได้เลยข้าน่ะจะนำมันไปส่งให้ถึงมือพวกเขาอย่างแน่นอนข้าขอตัวไปก่อนละนะศิษย์น้อง และก่อนที่เขาจะไปนั่นเองเขาก็กำลังพูดขึ้นมาเลยนะครับว่าและในช่วงนี้แม้แต่ตัวเขาเองนะครับก็ไม่ได้เจอศิษย์พี่เสี่ยวชีเจียของพระเอกเลยและก็ถามว่าพระเอกได้พบเจอกับนางบ้างหรือไม่นะครับและทันใดนั้นมันก็เลยมีคนได้ขว้างจดหมายอะไรบางอย่างเข้ามายังที่แห่งนี้และสำหรับเรื่องราวของเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าในคลิปนี้ก็ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดณตรงนี้นะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม